มีกระดาษทิชชู่ด้วยนะคะ แพ็คคู่ แพ็คคู่ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ พ่อกำลังหยิบหมูหยอง <laughs> หมูหยองอยู่ใต้โต๊ะ <laughs> ไปดูแม่กิน ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณผู้อุดหนุนสินค้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ พ่อหลับเปล่า <laughs> พ่อหยิบหมูหยอง <laughs> แม่ชูสองนิ้ว <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> เอาพ่อหยิบหมูหยองอีก <laughs> พ่อหยิบหมูหยองอีกแล้ว พ่อหยิบหมูหยองอีกแล้ว หยิบได้ยังเนี่ย <laughs> พ่อหยิบหมูหยองอีกแล้ว
ยัง ยังเลย อยู่ในถุง
ยังหาหมูหยองไม่เจออ่ะ <laughs> เจอยังหมูหยอง
อืม เนี่ยตอนนี้เข้ามาเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ไหนอะ ใครอะ มีที่ไหนล่ะ
มาไงอะ
เอ้า
เนี่ย
เอ้า
ประตูเปิดแล้ว
มาได้ไง
เอ้า ประตูไม่ได้ปิด
ประตูเปิด ประตูเปิด
มันไม่มีกระดิ่ง
ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ปิด
มันไม่มีกระดิ่ง
อืม
อืม มาว่ะ
ไม่มีกระดิ่ง หนูไม่มีกระดิ่ง
อืม
ประตูเปิดแล้ว
หนูไม่มีกระดิ่ง
ประตูมันเปิดแล้ว
มาแบบเงียบๆมันก็ เอ้า พอแม่พูด เอ้า ไหนอะ
ประตูมันเปิด
มันผลักเข้ามาไง
อืมผักเข้ามา
ดูที่ประตูข้างนอก
มีหมาน้อย
ดูได้
ดูไม่ได้จอกพักแต่ก่อน
มีหมาน้อย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ ถ้าลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะติดตามกลับนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ชูสองนิ้ว
อิ่ม
อิ่มแล้วเหรอ เอ้า
อืม
<laughs> อิ่มเร็วจังเลย
ตาจิตมือหมูหยอง
ยังหยิบหมูหยองไม่ได้เลยแม่อิ่มแล้ว
อืม
<laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> อุ้ยมดตัวแมง สวัสดีค่ะ พ่อขยับเข้ามาดิพ่อโดนไม่โรยไม่ตรง เออ
ไม่ตรงถ้วย
เออไม่ตรงถ้วย
<laughs>
<laughs> พ่อโรยหมูหยองไม่ตรงถ้วยเออเอื้อมมาไกลเออเอื้อมมาเยอะๆ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะแม่อิ่มแล้ว <laughs> แม่กินข้าวอิ่มแล้วแม่ได้กำลังใจเยอะแยะเลย แม่มีกำลังใจเยอะเลย
กินหมดทุกไม้เลย กินหมด
<laughs>
มันมี
แม่กินข้าวกับเต้าหู้ปลาแล้วก็หมูหยองเอ้ยไม่ใช่แล้วก็ไอ้นี่หมูหยองพ่อกิน แม่กินขนมจีบกุ้ง
จีบกุ้ง กุ้งมากินเคี้ยวไม่ไหว
<laughs> แกะกุ้งออก
เคี้ยวไม่ได้
มาดูพ่อบ้าง
มันไม่ไปล้างมือ
ของพ่อมีต้มจืดนะคะต้มจับฉ่าย แล้วก็ข้าวก็คลุกกับ